คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับความแนะนำ
กราบสวัสดีครับ พบกับผมเจมส์ บอนด์แนะนำเกมกันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆเว็บ UFALIVE24HR รับโบนัส 5% ของยอดฝากแรกสูงสุด 3,000 บาทกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็อยู่กันที่ค่าย PG เช่นเคย เกมอัญมณีแห่งความรุ่งเรืองครับ ไปลุยกันเลย ไปครับ เบ็ด3 บาท เรียบง่ายสไตล์ผม สวย50 ตาไปเลยครับ โช เจ๊โชเจ๊ ขอหนักๆหน่อยครับ มา สวยครับผม เอาไปโอ้ยโว มันจะเร็วไปมุ้ยเนี่ย โอ้หน่อย ลุ้นหนักไปหน่อยนึง ตีไม่มาเลยโอ้โห2 ตัว ให้ลุ้นอย่าให้ลุ้นได้ไหม ให้ลุ้นโอ้โห โช เอากันไปนะครับ กันไป อ้าวหมดไวจัง เพิ่มเบ็ดใส่ไปเลยครับผม เข้าสวยยังนะ30 ตาครับ ลุยกันต่อยาวไป scatter ไม่มีให้ลุ้นเลยนะ มาทีละตัว2 ตัว สวย ยาวไปครับ ยังอยู่ ยังไงครับเนี่ย ชักล่อยหลอแล้วนะ สวย ขออีกทีดิ ตัวแพงๆยังไม่เคยได้เลยนะ ให้แต่ภาษาอังกฤษโอ้โห เหมือนจะลงแต่มันไม่ลงให้นะ โจ๊ะ ตัวเดียวช่อง3เอ้ามาแล้ว จมูกหรือจ่าครับไปดูกัน ขอทีเถอะ สุดขอบฟ้าไปเลย ไม่ได้แล้วแหละ ถ้าได้มันเข้ามาให้ตั้งแต่ทีแรกแล้วครับไม่ต้องลุ้น <laughs> เอ้า โจ๊ะ ยาวไปครับ ไม่ลงเลยนะ จะเกินไปหรือเปล่า เพิ่มเบสใส่เลยครับอย่างนี้ สวยหน่อย โอ้เต็มช่องหน่อยไม่ได้นะพี่ไม่งั้นเราเกิดเลย มา ชักโมโหแล้วเอาไป50ตา เอาไปครับ ครับ ตุ๊บ หนักหนักหน่อยดิ โอ้โห ไม่ไหวเลยนะไอ้แบบนี้อ่ะ โอ้โห ไม่มีแบบแจ้งเกิดในเปิดเดียวเลยเหรอ ไม่ลงเหรอ 60 บาทเยอะที่สุดแล้วตั้งแต่เล่นมาเอ้ามาแล้วครับมาแล้ว70 บาทโอ้โหเงินลงก้อนโตได้200อุตส่าห์ได้น้ำเต้านะ ยังไม่สุด สุดจะได้เยอะกว่านี้นะครับ มันเหมือนแบบไม่อยากให้เลิกเข้าทุนเหรอ ผมว่า เอ้ยแพงไปหน่อยครับโอเคมา รู้เรื่องกันไปเลย30พอคนกันเอง สวย หนักๆขอหนักๆครับ มาอีกหน่อยเถอะ โอ้โหโอ้โหปื๊ดปื๊ด รถเป็นน้ำเลยนะ คืนมาเอาคืนกูมา สวย สวยครับ โอ้ เอาสวยครับ มาให้ไหม ตัวที่สาม ตัวที่สาม ตัวที่สามแถวสุดท้ายแล้วนะ รอกเขา รอบ ไปกันยาวๆอีกสัก30 ทีไปที่ตัวที่30อ่ะ ดูซิมันจะอยู่หรือจะอยู่หรือจะไป ดูกันยาวๆจะไป ไม่อยู่กูก็กลับแล้วนะครับถ้าไม่มาเนี่ย โชโอ้ย หนักๆขอหนักๆเอ้ยเกือบถึงโว อีกนิดเดียวก็ไม่ให้เหรอคุณมีแต่กำบังครับชีวิต โอ้โห ลื่นเป็นน้ำเลยนะ ไหลลื่นเป็นน้ำเลยแหละ สุดท้ายก็ไม่ให้ ก็นะ ไป 4 ครั้งสุดท้าย ก่อนจะจากกันวันนี้ผมก็ขอฝากเว็บดีๆเว็บ UFALIVE24HR นะครับมีโปรโมชั่นคืนยอดเสียสูงสุด 20,000 บาทต่อเดือนเลยนะ รับได้ทุกวันที่ 15 และวันสุดท้ายของเดือนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เข้าทุนนะขาดไม่เท่าไหร่ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ